สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามจากสมาชิกนะครับบอกว่า ในสวนผมเนี่ยที่ผมอัปเดตสวนไม้ผลระยะชิดผมใช้ระยะปลูกเท่าไหร่ผมใช้ระบบน้ำแบบไหนแล้วก็ข้อดีของการทำสวนไม้ผลระยะชิดมันมีข้อดียังไงมีข้อเสียอะไรหรือเปล่าคลิปนี้ผมจะมาเฉลยให้ฟังทั้ง3คำถามเลยเริ่มจากระบบน้ำครับระบบน้ำในสวนเนี่ยผมใช้ปั๊มรุ่นเก่าอยู่นะผมใช้ท่อเมน2นิ้วปั๊ม3แรงนะครับระยะทางทั้งหมดตั้งแต่จุดที่ตั้งปั๊มจนถึงทั้งสวนน่ะมันเป็นเนิน45องศาขึ้นมาถึงเนินบนนะครับมันมีความยาวประมาณ300เมตรครับผมใช้เมน PVC ขนาด2นิ้วมาแยกย่อยกับท่อ PE ขนาด20มิลนะครับเชื่อมต่อด้วยวาล์วทานตะวันสวมท่อ PE ขนาด20มิลช่วงแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อนะครับใช้ตัวใหญ่นะครับย้ำว่าเป็นตัวใหญ่เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยผมได้เปลี่ยนออกหมดมันไม่ค่อยดีมันตันง่ายผมเลยใช้ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อตัวใหญ่พอปีนี้ผมก็ได้ทยอยเปลี่ยนเป็นแบบสปริงเกอร์นะครับโดยใช้ PE นะครับไม่ได้เปลี่ยน PVC นะผมยังใช้เมนย่อยเป็น PE 20 มิลอยู่และก็ได้สั่งซื้อหัวสปริงเกอร์แบบใบหูช้าง PE 20 มิลมาต่อเข้าเลยครับไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็แค่มี3ทาง PE 20 มิลตัวหนึ่งแล้วก็ตัดท่อ PE สักประมาณ15 เซนหรือ20 เซนเสร็จแล้วก็เสียบหัวสปริงเกอร์เข้าไปไม่มีอะไรรัดทั้งนั้นครับผมใช้มาก็หลายปีมันไม่หลุดครับแรงดันปั๊มจะสูงขนาดไหนมันไม่หลุดไม่ต้องล็อกเพราะว่า ตรง ข้อต่อตรงจุดต่อเนี่ยมันจะมีหยักอยู่แล้วที่สำคัญท่อ PE เนี่ยมันเป็นท่อที่ยืดหยุ่นนะครับเราแค่สวมเข้าไปมันจะล็อกอัตโนมัติแบบแน่นเลยแหละดึงแทบไม่ออกนะครับนี่คือระบบน้ำแบบคร่าวๆที่ผมใช้เป็นอุปกรณ์ PE ทั้งหมดเลยถ้าเปลี่ยนเป็นท่อ PVC มันก็คงเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าทั้งสวนเนี่ยได้เดินท่อ PE ทั้งหมดแล้วก็เลยหาวิธีทำให้มันเป็น PE ทั้งหมดเลยที่กำลังสูบน้ำอยู่เนี่ยผมเปิดไว้100จุดนะครับเป็นปีกผีเสื้อบ้างแล้วก็เป็นหัวสปริงเกอร์บ้างซึ่งผมเคย test ในสวนเห็ดตับเต่าก็เปิดไป60จุดมันก็กระจายตัวดีรัศมีการกระจายของน้ำเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 2.5 เมตรนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราเร่งของปั๊มด้วยนะเพราะว่าขนาดของ PE 20 มิลเนี่ยมันได้ปริมาณน้ำที่เกือบๆเท่ากับ PVC 4 หุ่นนะครับเผลอๆอาจจะเท่ากันด้วยที่สำคัญที่ผมใช้ PE เพราะว่า 1 มันมีอยู่ในสวนอยู่แล้ว 2 เวลาเครื่องตัดหญ้าตัดเนี่ยมันขาดเราก็แค่ไปตัดท่อ PE มาเปลี่ยนใหม่ไม่เหมือนกับ PVC ถ้าเป็น PVC เนี่ยถ้าโดนเครื่องตัดหญ้าตัดมันแตกปุ๊บเนี่ยผมต้องซื้อท่อเส้นใหม่ซื้อข้อต่อซื้อกาวมานะครับแต่ PE เนี่ยเอามาสวมได้เลยราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับแต่ข้อเสียก็คือเขาจะขายเป็นม้วนม้วนละ 500-600 บาทประมาณนี้แหละผมซื้อมาหลายปีแล้วนะครับอันนี้เป็น PE รุ่นเก่าทั้งหมดเลยนี่คือระบบน้ำในสวนนะครับส่วนไม้ผลระยะชิดที่ผมปลูกก็คือมันจะมีระยะตั้งแต่ 4.5 คูณ 4 เมตรนะครับเป็นสวนลำไยพันธุ์อีดอ แล้วก็มีระยะ5คูณ 4.5 เมตรก็คือระยะห่างระหว่างแถวเนี่ย5 เมตร ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ย4 เมตรครึ่งแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นระยะ5คูณ5 เมตร ระยะห่างระหว่างแถว 5 เมตร ระยะห่างระหว่างต้น 5 เมตร ก็สวยงามดีครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราจะทำไม้ผลระยะชิดเนี่ยเราต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งไม่ให้มันสูง อันนี้คือไอเดียส่วนตัวนะครับ ก็คือไม่อยากให้ต้นมันสูง อยากให้มันกระจายออกด้านข้างแบบนี้นะครับ มันบริหารจัดการง่าย และมันมีข้อดีที่ผมสรุปมาได้ 4 อย่างก็คือไม่เปลืองพื้นที่ครับ ก็คือ 1 ไร่ถ้าเราใช้ระยะปลูก 4x4 เมตร เราจะปลูกได้ 100 ต้น ไม่เปลืองพื้นที่ และที่สำคัญเนี่ยมันจะคุมวัชพืชได้ไวกว่าที่เราปลูกระยะห่างกว่านี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราปลูก 8 เมตร กว่ามันจะคลุมพื้นที่ได้ ต้องเสียเวลาตัดหญ้า ต้องเสียค่าน้ำมัน เสียค่าแรง แต่เราใช้ระยะถี่ประมาณนี้ 4x4 หรือ 5x5 เมตรเนี่ย ผ่านไปไม่ถึง 2 ปี มันก็เริ่มคุมแล้วครับ ที่เห็นเนี่ยผมเพิ่งตัดหญ้าไป ถ้าปล่อยไว้อีกสัก 2-3 เดือน หญ้าก็ไม่ท่วมแน่นอน เพราะว่าใบมันจะกางออก มันจะคลุมมากกว่านี้นะครับ ก็คือปีนี้เริ่มสบายแล้วสวนนี้นะครับ ข้อดีอย่างที่ 2 ก็คือมันดูแลง่ายครับ หยิบกรรไกรตัดกิ่งแค่อันเดียว เดินไปหาตัดแต่งกิ่งที่มันไม่ดีออก ตัดแต่งกิ่งที่มันเป็นกิ่งกระโดงด้านในออก ที่มันไม่ได้รับแสงออก จำกัดทรงพุ่มให้ได้แบบนี้ประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ ส่วนที่เห็นเนี่ยเวลาเก็บผลผลิตมันก็ง่าย เวลาเราจะฉีดพ่นฮอร์โมนอะไรต่างๆ มันก็ง่าย ตัดแต่งกิ่งก็ง่ายนะครับ ไม่เหมือนกับต้นใหญ่ เราต้องเสียเวลาเสียเงินไปจ้างแรงงาน อันนี้สามารถบริหารจัดการคนเดียวได้ ก็มีอยู่หลายร้อยต้นครับ ที่ดูแลเองทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือข้อดีอย่างที่ 2 ก็คือมันดูแลง่าย อย่างที่ 3 ก็คือโตไวครับ ในเมื่อมันเป็นไม้ผลระยะชิด เราบริหารจัดการง่าย เรามีการตัดแต่งกิ่งได้ทั่วทุกทรงพุ่ม แน่นอนว่ากิ่งที่ไม่มีประโยชน์ก็จะถูกจัดการออกไป ทำให้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยสมบูรณ์ แน่นอนมันต้องโตไวอยู่แล้ว อันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือสามารถบังคับให้ติดดอกออกผลง่ายทั้งในและนอกฤดูกาล ปีที่แล้วผมเคยตัดแต่งกิ่งให้ดูต้นหนึ่ง ติดผลดกเต็มต้นเลยนะครับ แต่อายุมันยังไม่ถึง มันแค่ปีเศษเอง ผมก็เลยไม่ให้มันติดผล ทำให้ดูในคลิปนั้นเฉยๆนะครับ การทำสวนไม้ผลระยะชิดเนี่ย เราจะมีเวลาดูแลบริหารจัดการแบบสบายๆนะครับ ก็คืออยากทำตอนไหนก็ทำ และที่สำคัญมีการตัดแต่งกิ่ง เอาใบ เอากิ่งที่ไม่สมบูรณ์ เอากิ่งที่ถูกบังแสงออก ทำให้ลดการสูญเสียสารอาหารธาตุอาหารที่ต้องส่งมาเลี้ยงเหมือนเดิม แต่กิ่งที่มันอยู่ด้านในกิ่งที่บดบังแสงเนี่ยมันสังเคราะห์แสงไม่ได้ มันก็เลยทำให้ไม้ผลของเราเนี่ยสามารถเก็บสะสมอาหารเพื่อสร้างตาดอก เพื่อติดดอกออกผลต่อไป โดยที่ไม่ต้องราดสารก็มีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะ นี่คือข้อดีของการทำสวนไม้ผลระยะชิด ซึ่งตอนนี้หลายสวนก็หันมาทำกันนะครับ ที่ผมชอบที่สุดก็คือมันคุมวัชพืชได้ไว ภายในไม่ถึง 3 ปีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ตัดหญ้าแล้ว ก็คือรอบโคนต้นนะเริ่มจะโล่ง เพราะว่าก็มีการเอาเศษวัชพืช เอาเศษกิ่งที่ตัดเนี่ยมาหั่นใส่โคนต้น มันก็เป็นปุ๋ยต่อไป สุดท้ายแถมให้ครับ การให้น้ำช่วงไหนดีที่สุด ช่วงที่ผมทำคลิปนี้เลย ช่วงเช้านะครับ ช่วงแดดอ่อนๆที่แสงแดดไม่แรงมาก เพราะว่าพืชต้องใช้แสงในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ใช่แดดนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศา ซึ่งจะเป็นช่วงบ่าย การสังเคราะห์ด้วยแสงจะ drop ลงนะครับ เพราะฉะนั้นการให้น้ำที่ดีที่สุดก็คือให้ตอนเช้า พืชจะได้ดูดซับน้ำขึ้นไป ปากใบพืชก็จะเปิดเพื่อคายน้ำและรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา คลอโรฟิลล์ก็จะเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นธาตุอาหารสารอาหารของพืชนำมาหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ ต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ